ประเพณีราษฎร์ ประเพณีหลวง แยกกันอย่างโดดเดี่ยว หรือสัมพันธ์กันอย่างไร นาฏศิลป์ดนตรีการร้องรำทำเพลงและกิจกรรมละเล่นต่างๆของไทย เรามักได้ยินกันอยู่บ่อยๆว่าเป็นประเพณีราษฎร์ บ้างประเพณีหลวงบ้าง แล้วประเพณีทั้งสอง มันต่างกันอย่างไร มีความเกี่ยวข้อง เชื่อมโยงกันอย่างไร ขอนำเนื้อหาบางส่วนในหนังสือร้องรำทำเพลงของอาจารย์สุจิตต์วงศ์เทศ ที่ท่านได้เขียนไว้ มานำเสนอนะครับ อาจารย์สุจิตท่านบอกว่า บรรดาการละเล่นไม่ว่าจะเป็นการรำร้องเพลงหรือดนตรีและนาฏศิลป์ก็ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม ซึ่งนักปราชญ์ราชบัณฑิตและนักวิชาการมักจำแนกเป็นประเพณีที่แตกต่างกัน สองระดับคือประเพณีราษฎร์ และประเพณีหลวง แต่ประเพณีคู่นี้ก็มิได้แยกกันอย่างโดดเดี่ยว เพราะต่างมีความสัมพันธ์แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันตลอดมา ประเพณีราษฎร์ เป็นของชนชั้นต่ำได้แก่ ไพร่ฟ้าข้าไทย และทาสซึ่งจะมีความหลากหลายแตกต่างกันไปตามท้องถิ่นต่างๆที่มีสภาพแวดล้อมต่างกันมีศูนย์กลางอยู่ที่วัด ในชุมชนหรือในหมู่บ้านนะครับ ส่วนประเพณีหลวง เป็นของชนชั้นสูงนะครับได้แก่เจ้านายเชื้อพระวงศ์และขุนนางมีศูนย์กลางอยู่ที่วังหรือ ในเมืองนะครับ เหตุที่จำแนกประเพณีร้องรำทำเพลงหรือดนตรีและนาฏศิลป์ของชาวสยามออกเป็นสองระดับนั้น อาจใช้ข้อวินิจฉัยของอาจารย์ศรีศักดิ์วลิโพดุมแห่งภาควิชามานุษยวิทยาคณะโบราณคดี มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับมาปรับปรุงเพื่ออธิบายได้ดังนี้นะครับ สังคมของชาวสยามยุคดึกดำบรรพ์จัดอยู่ในลักษณะสังคมแบบเผ่าพันธุ์นะครับ ที่ยังกระจัดกระจายเป็นหมู่เป็นเหล่าหรือเป็นกลุ่มกลุ่มในแต่ละกลุ่มต่าง ก็มีพัฒนาการทางสังคม ในวิถีทางของตัวเองนะครับ ต่อมาสังคมระดับท้องถิ่นเหล่านั้นก็มีพัฒนาการผ่านพ้นสังคมแบบเผ่าพันธุ์ และค่อยๆก้าวเข้าสู่สังคมแบบชาวนานะครับมีการ รับรูปแบบวัฒนธรรมจากภายนอกเข้ามาผสมผสานทำให้เกิดการสร้างสรรค์วัฒนธรรมของสังคมแบบชาวนา ที่อยู่กึ่งกลางระหว่างสังคมแบบเผ่าพันธุ์กับ สังคมแบบเมืองนะครับ ลักษณะบาง ประการของสังคมแบบชาวนาก็คือในขณะที่ยังรักษาเอกลักษณ์บางอย่างคือประเพณีดั้งเดิมที่สืบทอดมา จากสังคมแบบเผ่าพันธุ์แต่สังคมแบบชาวนาก็พร้อมที่จะยอมรับ ความทันสมัยหรือที่คิดว่าทันสมัยบ้างนะครับอย่าง จากวัฒนธรรมในสังคมแบบเมืองเพื่อนำไปผสมผสานปรับปรุงและดัดแปลงประเพณีดั้งเดิม ของตนให้ทันสมัยหรือเชื่อว่าทันสมัยอยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะสังคมแบบชาวนา อ่อนน้อมยอมรับแบบแผนทางวัฒนธรรมของสังคม แบบเมือง อยู่เสมอๆนะครับให้สังคมแบบชาวนามีสภาพเป็นส่วนหนึ่ง ของสังคมแบบเมืองอยู่ตลอดเวลานะครับ เมื่อพิจารณาพื้นฐานความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ตลอดจนสภาพแวดล้อม ทางภูมิศาสตร์และทางสังคมแล้วจะสังเกตเห็นว่าวัฒนธรรมของชาวสยามมีลักษณะอ่อนไหวต่อการเปลี่ยนแปลงนะครับ กล่าวคือมีความพร้อมอยู่เสมอที่จะเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่มีความแปลกและใหม่กว่านะครับ นอกจากนั้นยังจะเห็นอีกว่าประเพณีหลวงมีอิทธิพลเหนือประเพณีราษฎร์นะครับ อย่างยิ่งนะครับซึ่งมีส่วนลดความแตกต่างในองค์ประกอบของประเพณีราษฎร์และมีส่วนผลักดันให้เกิดรูปแบบใหม่ที่กลมกลืนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น การทำความเข้าใจพัฒนาการ ของการร้องรำทำเพลงหรือดนตรีและนาฏศิลป์ของชาวสยามจึงจำเป็นต้องพิจารณาประเพณีสองระดับไปพร้อมๆกันนะครับ ทั้งประเพณีหลวงและประเพณีราษฎร์ในลักษณะที่ต่างก็มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องซึ่งกันและกันอยู่ตลอดเวลานะครับ เหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะประเพณีราษฎร์มีพื้นฐานดั้งเดิมตั้งแต่ดึกดำบรรพ์รองรับอยู่มาก่อนแล้ว รวมทั้งเป็นปัจจัยหลักของประเพณีหลวงนะครับ ส่วนประเพณีหลวงได้รับพื้นฐานประเพณีราษฎร์เป็นหลักสำคัญที่สุด โดยชนชั้นสูงเป็นผู้ขัดเกลาประเพณีราษฎร์ให้ละเอียดอ่อนมีความปราณีตวิจิตรและซับซ้อนมากขึ้นทั้งนี้ด้วยการยอมรับแบบแผนจากต่างประเทศเช่นอินเดียจีน อาหรับรวมทั้งมอญเขมรชวาเข้ามาผสมผสานเพื่อให้เกิดการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆต่อจากนั้นประเพณีหลวง จะส่งทอดอิทธิพลไปสู่ประเพณีราษฎร์ในสังคมแบบชาวนาอีกครั้งหนึ่ง ฝ่ายประเพณีราษฎร์จะค่อยๆเคลื่อนไหวดัดแปลงตัวเองไปตามกระแสอิทธิพลของประเพณีหลวงเป็นระยะระยะนะครับ แต่ไหนแต่ไรก็ตามและ จะส่งหมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้นะครับดังนั้น การร้องรำทำเพลงหรือดนตรีและนาฏศิลป์ของชาวสยามที่มีอยู่และที่เห็นอยู่ทุกวันนี้จึงล้วนมีพัฒนาการมาจากการละเล่นอันเป็นแบบแผนดั้งเดิมของท้องถิ่น หรือของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์นานมาแล้วนะครับ ครั้นต่อมาเมื่อมีความสัมพันธ์กับต่างประเทศ ก็ยอมรับแบบแผนประเพณีของต่างประเทศมาผสมผสาน เพื่อให้มีความทันสมัยและให้มีความเคลื่อนไหวเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นนะครับ ในที่สุดกาลเวลาก็หล่อหลอมประเพณีต่างๆของทุกอย่างให้กลมกลืน จนกระทั่ง รวมเป็นเนื้อเดียวกันแล้วกลายเป็นประเพณีใหม่ที่มีเอกลักษณ์เป็นของตนเอง